สแต็กกันได้เยอะอยู่ เท่าไหร่ สามสิบสี่ เอ๊ะมันสแต็กเท่าไหร่อ่ะ ไปก่อนแล้วกัน ทองไอ้ถ่านจะหมดยังถ่าน ใช้อ่า พันท้ายเราทำอะไรได้บ้าง เราจะไปประตู Nether Portal ใช่ไหม อยู่ไหนวะ ใกล้ๆ ไปทำตัวกระสุนบังคับได้ปะ เดี๋ยวนะ Hollow Point Obsidian ใช้เหล็กขุดได้ไหม เหมือนจะไม่ได้ โอ้โห เราต้องไปหาเพชร อืม ก็แสดงว่ายังแปลไม่ได้นะ ตอนนี้กระสุนมาก่อน จะคราฟหมดเลยเหรอ แต่เราใช้ลูกซองเป็นหลัก เฮ้ย อ๋อ สแต็กเต็มก็สามสิบหก อ๋อ เวลาถือเป็นงี้เลย เดี๋ยว มา เรา ไปก่อน ตอนนี้สงสัยไอรอนโกเลมหายไปไหน นี่ ผมขอทำให้แถวนี้สว่างหน่อย ประมาณแถว อะไรกันเนี่ย อย่ามาเดินติด พวกนี้นี่ สว่างพอประมาณ เดี๋ยววันนี้เราลองเฝ้ายามดูสักหน่อย ถ้าไม่ไหวเราจะเข้าไปนอน เก็บเวล อาหารพร้อม แครอททองพอใช้ได้ เตรียมอะไรหน่อย ดูเราจะโดนตัวอะไรมาเล่น ขอไม่ใช่ Man from the Frog ตัวบ้าอะไรก็ได้ ไม่ขนาดปักทอสขนาดนี้แล้วเนี่ย มา กระตุกกันเลยทีเดียวเมื่อกี้นี้ พอพอเป็นมอดนี้เวลา อ๋อเนื้อซอม เวลากด C ซูมมันจะกลายเป็นหมอกปุ่มมันทับกัน อ๋อได้ยังน่าจะเป็นตัวนี้ตัวเดียวหรือเปล่าที่อยู่ใกล้ๆ อ่า ขอข้ามคืนนี้เลย ไม่ไหวน่ากลัวเกิน อู้ ไม่มันเปลืองกระสุนไอ้พวกนี้ พามันไอรอนโกเลม แล้วมันเบิ้ลทีเดียวสองนัดนะ โอ้แจ๋ว น่ากลัวนะ ขอตัดไม้ไปเบิ่มๆเลย เดี๋ยวจะไปคิดดีไซน์บ้านมาทำบ้าน พังเลยเหรอ โอ้โห my god แต่ตอนนี้ขอทำถ่านก่อน <laughs> นี่เตาเผาสำหรับเผาแร่ แต่ดูเหมือนน่าจะเผาได้แค่แร่ เผาไม้ไม่น่าจะเผา น่าจะกินทัน ไม่น่าจะเผาได้ แล้วพวกเองเป็นอะไรกับเตียงเนี่ยเนี่ย ออกมาจากบ้านทางนี้ได้ไหม โอ้ย เช็คพอยต์กลางแจ้ง ออกมาแล้วมาอยู่อะไรเนี่ย ไม่อยู่อะไรในนี้กันวะ เอ๊ะแต่ว่ามันจะมีถ้ำใต้บ้านด้วย เรียกว่าอะไรอ่านี่นี่นี่ เลวินเลวิน ฟาร์มในนี้ก็ได้ gunpowder น่าจะ craft ได้ปะ เอ๊ะทำไมมันอยู่ๆก็ frame rate ร่วง กระตุกกระตุกไงไม่รู้ นี่มีตัวอะไรมาโผล่ให้มองหน้า ฮีโร่บายบางทีแบบมันโผล่มาใกล้เกินเราก็เผลอไปมองมัน แต่มันดูเก่งเกินอ่ะ มันดูมาในแบบ ยานมาแบบ ในรูปแบบสปิริตอ่ะ สั่งงั้น ถ้าเราจะใช้หินเราก็มาเอานี้ได้ กามันมีปัญหาอะไรหรอ เออ อืม gunpowder ที่เราไปหาก็หมดแล้ว พระอาทิตย์ก็จะตกเอาอีกแล้ว บางทีก็เหมือนเฮียแกมาเตือนก็ไม่ค่อยเห็นแกทำอะไรมากอะ อย่างมากก็มายืนมอง ทอง ก่อนแล้วกันเฮ้ย อันแน่แน่ เอ๊ะ ขอเปลี่ยนไปปะขอดูหน้าชัดๆหน่อย อะไร ยังไม่ค่อยจะสว่างเลยนะฮะ ที่แกวาร์ปไปวาร์ปมานะ เฮ้ย อยาอยาอยา หืม เราอาจหารขึ้นอยู่นะ อย่าเพิ่งมีอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บรรจุพร้อม หัน ลั่นไก ไม่ตายเว้ย ไม่ตายวะ อึดวะ ลองโกเลมช่วยด้วย เราต้องใช้เฮียแก โอเค มีไอรอนโกเลมก็จะอุ่นใจประมาณนี้นะ แต่ใช่ว่ามันจะอุ่นใจได้ทุกตัว เฮ้ย ไปไหนของมันวะ เฮ้ย เสียงผิวปาก ไอตัวนี้อันตรายมากนะ เข้ากัน อยู่ไหนวะ เดี๋ยว ข้ามคืนนี้ไปได้โดยไม่นอน เดี๋ยวขอตัดคลิปแล้วนะ เดี๋ยวโปรเจกต์ยัง เอ้ย ยังไง ยังไงค่อยว่ากัน โอ้ย แต่หมู่บ้านนี้น่าจะปลอดภัยพอสมควรแล้วล่ะ แสงสว่างโอเคละ เฮ้ย มันอยู่นี่ เฮ้ย ติดบั๊กอยู่ใส่มา โอ้นี่แหละไอตัวนี้แหละที่กลัว โอ้ไอรอนโกเลมตาย แล้วกูติดอะไรเนี่ยฮะ โอ้ my god ติดอะไรวะ โดนมันจับล็อก บั๊กแน่เลย โอ้ ไม่ได้ไปมองอะไรมันเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันยังอยู่อ่ะมันยังไม่ตาย มันจะเอาตายให้ได้นะ ไอตัวพัน เออ เออบล็อกมันบั๊กอ่ะ ใช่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 มันทำลายบล็อก แต่บล็อกแบบ เหมือนบล็อกมันไม่ทำลายอ่ะ get feel ป่ะ ยังอยู่ หายไปแล้วมั้ง เดี๋ยว เนี่ยเนี่ยเนี่ยบล็อกมันไม่ได้หายบล็อกมันไม่ได้หายไปเลย มันแบบไม่เชิงทำลายบล็อกอะแบบ เออเว้ยแปลกว่ะ พอเราเข้าไปติดในบล็อกอย่างเงี้ยนะ เราก็จะติดแบบกึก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 แบบนั้นอะ โอ้ยโอเคครับเช้านะ คืนนี้ เปลืองกระสุนไปกับ ไอ้ Man from the Frog โอ้ตัวละสี่ลูกอะ Iron Golem ก็เดี้ยงหมดละ มอนธรรมดาก็พอแรงแล้ว เออยิงไม่โดนเว้ย ไม่มีอะไรหยุดมันได้โอ้โห กอด ประเด็นคือเยอะเหลือเกิน อ๋อ แต่คิดว่าเดี๋ยวพวกมันน่าจะเกิดต้นโกเลม ถ้ายังมีไอ้ มันจะทำอะไรเราวะ ถ้ายังมีวิลเลเจอร์อยู่น่าจะเกิดเรื่อยๆ หัวใจจะวาย แต่ตอนเช้ามันมองเห็นสะดวกกว่า พอมองเห็นสะดวกกว่ามันก็ มันก็น่าออกมาเล่นกว่า พอกลางคืนมันก็สมควรที่จะแคมป์อ่ะเพราะมันมองหาเหวอะไรไม่เห็น ความคงทนขวานเหลือแค่นี้น่าจะได้อีกต้นปะ ได้อีกต้นแหละ เพราะว่ามันจะนับค่าความเสียหายตอนตัดแล้ว ใช่ไหม อ๋อใช่ เออ เป้าหมายคือเราต้องทำ safe zone ขึ้นมาก่อน พอหลังจาก safe zone ปุ๊บเราก็จะต้องมีบ้าน ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งด้วย Man from the Fog อ่ะ นางนางทำลายบล็อกไอ้ทำลายบล็อกได้ก็จริง แต่ว่า เหมือนจะทำลายพวก object พวกนี้ไม่ได้นะ แบบตัวเนี้ย กับไอ้ ที่พวกเนี้ย ที่ผมรอดเมื่อกี้เนี่ย คิดว่ามันน่าจะติดไอ้ตัวนี้กับ ไอ้ตัวนี้ แล้วทำให้ตัวมันเองอะ บั๊กอยู่แถวนี้เว้ย แผนก็คือ มันน่าจะปีนกำแพงได้ คิดว่า Iron Golem อุ้ยอุ้ยเผลอไปตีมัน จะช่วยมันนะ แต่น่าจะช่วยไม่ได้ มันจะได้เหล็กแทน น่าเสียดาย แมงมุม มันเป็นมิตรนะเนี่ย เดี๋ยวคืนนี้ผมขอข้ามเลยนะ เนี่ย Iron Golem เกิดมาอีกแล้ว แค่นี้ก็ ใช้ชีวิตสบายขึ้นแล้ว ยังอยู่นี่ แมงมุมปล่อยมันแล้วกัน ใช้ ให้ถ่าน ลูก้ากับฟินไป แสดงว่า ฟินเรามีวิธีทำไหม ฟินเขียนไงวะ อ่า ปิ้นทำไม่ได้ ต้องปรับเมาจากอันนั้นเอาอย่าง ขอดำเนินคลิปต่อเลยแล้วกัน ขอตามหาชูก้าเคน มันใช่ที่มาสู้กันไหมเนี่ยโอ้ผู้ชายตัด บนกลางลาวา หนังทำอาหารจากพวกนี้ได้แต่พวกนี้อันตรายทนแรงที่เป็น เนี่ย มันจะใช่อันนี้ไหม Crying Obsidian อะ เอาจากอันนี้ก็ได้ แต่เราไม่มีที่ขุดเพชร โอเดนโอ้มีเมนดิ้งด้วยนะ ค่อยเอาไปลอกออกจากเอ็นวิว เกาะทองแอปเปิลทอง shovel ทอง unbreaking ด้วย โอเค ประโยชน์อย่างมาก นี่ไง ส่วน gravel เดี๋ยวก็เจอเองแหละ เอา ทดคู่ หกเตียงมาไหม เดี๋ยวผมจะยังไม่ไปไกลจากที่นี่มาก การผจญภัยมันต้องพร้อม เราไม่พร้อมเราก็เหมือนตายเติมไปตาย น่ากลัวว่ะ พวกนี้ก็บังทางเหลือเกิน หมู่บ้านเรา ร้อยเมตร สี่ร้อยดิ แผนที่ก็มี มั้ง ไม่น่ามีตัวอะไรเกิดแล้วมั้ง คิดว่าน่าจะมีกล่อง ต้องเข้าไป ทำลายสปาว โอ้ฟัก เจอแล้ว ถอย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  โอ้โหไม่มีอาวุธ เยี่ยมไปเลย ก่อนลงมาก่อน อ่า เรียกไฟไหม้ เฮ้ยตรงนี้มีแอ่งน้ำ ใช้ตรงนี้ได้ ไม่ไม่ไม่ ก็โซนแถวนี้ไปเลย ตรงนี้โตเดี๋ยวเรามาปลูก ปลูกขอบนี้กันทั้งเนี่ย มา ขอปิดตรงนี้แล้วกัน มองพระอาทิตย์ตก ก็เดี๋ยวสักพักก็จะเป็นเวลาซันเซ็ตแล้ว โอเคครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงณตอนเป็นยังไง รู้สึกยังไงบ้างสนุกหรือเปล่า ถ้า ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์ กดแชร์ยังไม่ต้องก็ได้ถ้าเป็นไปได้ก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากติดตามช่องผมไว้ด้วย ในอนาคตก็จะ เผยแพร่คลิปเกี่ยวกับการเล่นเกมก็ส่วนใหญ่อาจจะมีลงคลิปสั้นเป็นการใช้ชีวิตบ้าง แต่ตอนนี้ก็มีลงพวก คลิปยิงปืนอะไรพวกนี้ไปเนาะแต่ในอนาคตก็อาจจะมีลงเพิ่ม ครับเดี๋ยวฝาก TikTok ผมด้วยแล้วกันครับ ทุกอย่างไว้ ก็เดี๋ยวจะทำเป็นไฮไลท์ลง TikTok ไว้นะครับ ก็สำหรับ part นี้เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับสวัสดีครับ